จอลูกคน คนเอฟ คน บาทเดียวกัน
วันวันวัน
อะไร
มาของนี่มา
เอาละเอาปืนอ่ะ
เอาเร็วเร็ว
ไม่นะแม่โทรมา
นี่กูเซิร์ฟนี่กูปั๊ม Phoenix Tear ได้มันอ่ะ
ไม่เอาแล้วให้กู
เอามาอยู่ไหน
อืม
นี่ไง
เรียนไม่พากันออกเลย
นี่เอาจริงๆเพราะว่าเซิร์ฟที่แล้วกูไปทุกบังเกอร์อะมันกว่าจะได้อะ เซิร์ฟนี้กูว่าเพื่อนเรามี Phoenix Tear เยอะๆแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวไปเลยนะแม่โทรมา
กัดมึงจะเจอไหมนะ ไม่เจอหรอกอะกูว่าน่าจะเกี่ยวกับจอด้วยแหละเพื่อนสเปคจออะ
เออ อืมขอลองหา ไปยัง
อืม อ่ะขึ้นรถเลย
โอเค
มึงมาขึ้นรถก่อนนะ
อยู่ อือฮึ
บาวอยู่ไหนพี่บาวเกมเหรอ ไอ้กัดมึงกูไม่เห็นมึงเลยอ๋อ
อืมกูเห็นมึงอยู่นะที่
ไม่นะโกโก้โกโก้เอาของใส่กล่องก็ได้ไม่ต้องมาใส่รถอะ
ใส่กล่องกูใส่กล่อง
พี่หนิงเที่ยเก็บไว้กูเก็บไว้ในรถก่อนนะ
ไอ้พวกปืนนะที่มันเป็นสามช่องอ่ะมึงจะต้องจัดกันดีๆนะเพื่อน
อืมจัดกันดีๆนะ
คืออะไรอ่ะ
อืม
อะไรคือปืนสามช่อง
สองสี่หก
เขาเอาของมาให้เต็มเลย
ใส่กล่องก็ได้ไม่ต้องใส่รถอะ ซอมบี้
เจอไม่สุดหรอ
หาอยู่
มึงก็ไปนั่งหาในนั้นก็ได้
เนี่ยหาในรถนี่
อืม
เฮ้ยปืนปืนปืน
กูเอา
ใครก็ได้ หยิบปืน ไหนลองยิงเลย ยิงไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีกระสุนอ่ะยิงไม่ได้
ไม่อย่ายิงอย่ายิง
เอาปืนไป
ไม่เอา
มันพกเต็มเลยอะไอ้เหี้ย
มันคือปืนอะไรอ่ะ ยิงไม่ออกอ่ะ มันเป็นลูกสองนัดอ่ะ
อย่ายิงเถอะขอร้อง
ยิงไม่ได้อ่ะ
อืม
ขอกระสุนหน่อย
ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิงจ้า
หาแล้วกดผิด
อะไรมึงอะ
เปล่าปะ
M1897
ปิดกัน
มันไปเข้าเจ
หาไม่กดผิด
เป็นลูกซองอะนะ
M1897
มาจากไหน
เอาใส่กล่องสิ
มันพกเต็มเลย ใส่ในกล่องอะไม่ต้องใส่รถ
เอาใส่กล่อง เอาปืนใส่กล่อง
อืม
เอาปืนใส่กล่อง
เฮียจัดดีๆหน่อยมึงเสียช่องดอกเอ้ย
อยู่ใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ได้ของมาเต็มเลย เอาอีกไหม มีให้อีก นี่ มีให้อีก
อ๋อโอเคกูเจอแล้วไอ้ซาแบบแมนนวลกูเจอแล้ว
อืมก็ต้องแมนนวลอยู่แล้ว
โอเคเพื่อน กูเจอแล้วกูเจอแล้วมามามา
ปั๊บ
ว่างเปล่า
ๆขึ้นมีฟาร์มปะ ขึ้นไปบนหอ
แต่กูไม่รู้นะภาษาไทยมันเขียนว่าอะไรอะไอตัวเนี้ย
ก็ขึ้นในหอก็ได้
อืม
มัน drop ของเยอะมากเลยอะ
อืมโอเค ยัดเข้ากล่อง มา ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นแล้ว
ปิดประตูให้ด้วยได้ปะไม่เดี๋ยวมันปิดเองด้วยเลย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถวน กระโดดลงมาเลยแข็งแรงพอป่ะ
กระโดด
อ่าไหนอ่าไหน
กระโดดลงเลย
ไม่ได้ดู เห็นได้ปะเปิด Control Panel
ให้
อืม
แล้วก็พิมพ์หาไอ้เนี่ยการจัดการหน้าจอสีอะไรมั้งภาษาไทย
อืม คอโลมันเห็นมันก็อันเมื่อกี้อ่ะ
อันนี้ใช่ไหมกดเข้าไปแล้วใช่ปะ
อ่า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 แล้วอ่ะ
และ Advanced
อ่า
แล้วก็อันเนี้ย Calibrate Display เนี่ย
อ่าอ่า
ขึ้นไหมอย่างนี้
ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
แป๊บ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 
ขึ้นรถ
ขึ้นด้านหน้าหรือทางด้านขวา
ขึ้นรถเลย
เออขึ้นด้านหน้าทางขวา
ขึ้นรถ
อ่า อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็ทำอันนี้ไว้ก่อนวันหลังมึงจะได้ไม่ต้อง
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มาหน้าจอนี่
ไม่โกโก้ต้องขึ้นด้านขวา
เออเออเออแล้วไงต่อ
กดพินไว้เลยแค่นั้นเอง
เออเออเออกูรู้รู้แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
next next จนถึงตัวเนี้ย
แกมมานะ
ตัวหน้าจอเนี้ยมึงปรับขึ้นสุดเลยแต่ว่าแล้วก็ไม่ต้องปรับไม่ต้องกด next ต่อค้างไว้งี้แหละปิดพับหน้าจอไปเกมเลย
เออ เออเออโอเคโอเคโอเคเข้าใจ
แล้วก็มึงจะให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็กดปุ่ม
บ่อย
reset แล้วก็ปิดไปเลยแค่นั้นแหละ
เออบ่อยกู้อะ
โก้มาดิโก้ไลฟ์หน้าจอมาดิ
ไลฟ์แล้ว
อืม
เปิด Windows ดิกดปุ่ม
เราข้างหน้า
Windows
กด Windows ยัง
ปุ่ม Search อะ
อันนี้กด Windows ยัง
โก้ มึงไลฟ์แค่สกรีนเอ้ยมึง live screen หน่อยอย่าไลฟ์แค่สกรีน
สวย ไหนต่อเราไปไหนต่อวะไปไหนต่อวะเติมน้ำมันเพื่อนข้างหน้า
ประมาณ ใช่ไง
เปิด Windows พิมพ์ Windows
Windows
นี่เขาเรียกว่าปั๊มนี่เขาเรียกว่าปั๊ม
อ่าอ่ะหาลองพิมพ์คำว่าพิมพ์ตามที่ก่อนนี่ GAMM เจอไหม
อะไรนะ
GAMM
M M
ไม่ต้องลงอ่ะ
ไม่เจอพิมพ์ว่า calibrate ดิ
Calibrate Display
มันแค่มันพิมพ์ color management
เอ อตัวนั้นแหละ calibrate display เออตัวนั้นแหละแล้วมึงกด next
กด next ไหน next
ขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่าง ไอ Steam มันบังอยู่ Steam มันบังอยู่ กด next
กด next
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 อ่ะแล้วมึงเห็นซ้ายมือปะเลื่อนขึ้นสุดเลย แล้วก็ไม่ต้องแล้วก็แค่พับหน้าจอไปที่เกมพอ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดนะถ้าไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามึงจะกลับมาเหมือนเดิมกด reset ค่อยเปิดตอนกลางคืนก็ค่อยเปิดตอนกลางคืน
เออปิด
โอ้
กด reset กด
มึงก็กด reset
พระเจ้า
reset กด reset กด reset
ไม่กด reset มันจะไม่กลับเท่าเดิม กด reset อ่ะแล้วมึงก็ปิดไปเลยแล้วพอมึงจะใช้มึงก็ค่อยพิมพ์หาอย่างนี้แหละ แค่นั้น
เออ
ว้าว
ต่อ
อืม อืมแล้ว
เกมไปไหนต่อ
อะไรต่อไป ดีศูนย์ก็ได้
มาไกลไหมไม่ไกล
จะไปจะไปจะไปทำไมวะกัน
เปล่ากูจะไป
ไปเครื่องบิน
ถอด เกงใน
อะไรแล้วกัน
จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเฉยๆเดี๋ยวไปเปลี่ยน
อ๋อเออไปเวลาหรือจะไปดีสี่อะวะหรือว่าจะไปเหมืองทีเอ็นที
ที่ตรงไหนตรงดีหนึ่งอะนะ
อ่าตรงดีหนึ่งล่างขวาเอ้ยล่างขวาสุดดีสองอะ
ฮะ อะไรนะ
ล่างขวาสุดดีใช่ไหม เอ้ยไม่ตรงดีหนึ่งดิดีหนึ่งล่างซ้ายดิ
ดีหนึ่งแถวแถวกลางแบบ
อ๋อเออกลางแบบโอเค จำผิด
แล้วทำไมต้องเลือก skin คนดำด้วยอะ
มันเนียนนะก็มันอะไรพี่
อ่าตรงนั้นอะ
เนียน
จะไปเหมือนทีเอ็นที เออเหมือนทีเอ็นทีก็ได้แล้วก็ไป ดีศูนย์ เฮ้ยไปทำฟาร์มของสร้างบ้านอะ อยากยิงแล้วเออทำไมที่นี้มันต้องปิดเรทวะ
เหรอ คนเข้าใหม่มาเยอะปะ
เออ หรือมันไม่น่าอาจจะไว้ก็ได้
เฮ้ยไว้ก็ต้องเปิดเลทอ่ะยิงกันมัน
เออ มึงเลี้ยวมาทางไหนเอาทางนี้เออทางนี้ดีกว่า
ไม่ถึง
คิดถึงบ้านเลยทางนี้นี่
บ้านไหน
เออโอ้ยทางจากบ้านซีหนึ่ง ทางกลับบ้าน
บ้านแม็กครับ
อืมบ้านไม้ค้าอยู่ตรงซีสามไหม
มึงได้เปิด action ไว้ป่ะเว้น
ฮะ
เปิด action ไว้ป่ะ
เปิดไว้
เดี๋ยวกูเปิดแล้ว
ได้
อืมแล้วก็ไประหว่างนี้ก็นั่งมองบ้านอ่ะบ้านคนอ่ะ บันเทิงเฮฮาอะไรเงี้ย ร้านยา เดี๋ยวเก็บ Phoenix Kit ไว้คนละไอ้ Phoenix Tear คนละอัน
แล้วถ้าตายไปแล้วเสียบได้ไหม
เอาให้คนมีชีวิตอยู่เสียบ
อ๋อ
เงา ดิฟดิฟตี
โตเกียวดิฟอะอิฟยูนัว
อืม
ถ้าเจอ Ranger มีเครื่องก็ได้อยู่นะมัน
มีใจอะ
เดี๋ยวนี้รถยนต์มันไม่เจอใช่ไหมแบบ
อืม
เต็มสภาพอ่ะ
เจอเจออ๋อเจอแต่ว่าไม่มีเครื่องแล้วอะถ้าเซิร์ฟออสยังมีเครื่องเซิร์ฟนี้ไม่มีเครื่องเลย
แล้วจะหาจากไหนอ่ะ
ครับมันต้องเข็นไปเอาโพสอะเอามีโอกาสเจอมีเครื่องนะแต่ว่าจะเจอโอกาสเจอก็น้อยกว่า
ต้องเขียนไปเอาโพสอย่างเดียวเหรอไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ
ถ้าไม่มีเครื่องก็ต้องเข็นไปเอาโพสแต่ถ้ามีเครื่องก็ชิว
แล้วแบบเราหาแบบเครื่องค่อยมาใส่ไม่ได้เหรอ
ๆกูไม่เห็นมีใคร กูไม่เห็นเจอเลย
เราถอดเครื่องยนต์ได้ไหม
น่าจะไม่มี อะไรนะ
ถอดเครื่องยนต์ทำได้ปะ
ถอดไม่ได้ถอดกูถอดไม่ได้ เนี่ยลองถอดใจแค่นี้ก็ถอดไม่ได้นะครับ
ซับซ้อนเกิน ต้องให้เด็กช่างติ๊กต็อกมา
อืม อืมต้องให้แถวอุเทนอ่ะ
เดี๋ยว
มาแล้ว 1,200 แต้มแล้ว แอดมินงงว่าไอ้นี่แฮกเกอร์เปล่า
อืมเป็นงงกู3,700
37,000แล้ว
คือ
3,700
achievement fame point อ่ะกูเล่นมาตั้ง500 ชั่วโมงกูยังไม่เท่าไอโก้เลย
อืม
ไอเฮียมันเซิร์ฟนี้เดียวเต็ม
กูก็เพิ่ง unlock เมื่อวาน
เหลือเออ
700ชั่วโมงกู เรียวบ้าใบ้ทีกู อ๋อ มันแมน นี่ขับเออจะไปซื้อก็
คนไหนคือคนไหน
มันได้ดูของ
ใครเป็นใคร
เอาวันมึงเก็บมึงใครเก็บ Phoenix Tear ไว้ในรถเนี่ย
กู
อืม เก็บไว้ให้ก็ได้เอาไว้ชุบบอล
ฟีนิกเทีย
กูไม่อยากกูไม่อยากเก็บ Phoenix Tear ไว้ในรถเลยเอ้ยในตัวเลยเอ้ยในรถเลย
เก็บแบบ กู
อืม
กูเสียเฉยตอนแรกกูจะไปฟาร์มนอก
อายุปิดประตู
แต่เอาจริง Phoenix Tear ไม่ได้หาน่าหายากขนาดเอ้ยอาจจะหายากก็ได้ถ้ามันไม่ค่อยขายกัน แต่ว่าเซิร์ฟนี้ขายไม่ค่อยเก่งนะดูจากทรง
นี่สิการ์ดเก่ง
อืมไม่กูดูจาก leaderboard อะแม่งโชว์แต่สำเร็จไอ้ล้มเหลว80ครั้งอะสำเร็จหนึ่งครั้งอะอย่างเงี้ย
อ้าว ใครจะไปรู้